วัสดีค่ะ
อือ
เป็นได้ยายปีใหม่แล้วได้หยังกินปีใหม่
ฮะ บ่ก็อยู่ซื่อๆแหล้วบ่มีได้กินเขา
อยู่ซื่อๆนี่ล่ะ
เด้
ซื้อกุ้งมาไว้ให้แล้วซื้อกุ้งซื้อปลามาให้หมดแล้ว
โอ้ อืมใครเดี๋ยวร้านสาวเห็นนั่งกินเก่งอยู่
โอ้ยเก่งอะเรื่องเฮ็ดทั้งปลาหมึก
เด้อ
แบนปลาหมึกกลมมีหมดนั่นล่ะ
อืมยับเนาะโอ้สมุนเฒ่ามากินแล้วก็บ่แซ่บดอก
เออกูละฝันบ่คิวกูเลยบ่อยากแก้กูย้านอีน้อยว่าให้กู
เด้อ
เออฝันบ่คิวก็อย่าไปออกเทียบออกคำเขาก็สิว่าเนาะ
อืมเอาก็ลองมาย่างมันมันไม่หามันคิวมันเนี่ย
เออ
มันก็บ่เที่ยกับแม่นอยู่นะตาเบิ่งก็ได้
บอกว่ากูแม่นอยู่เด้แต่กี้แม่เดี๋ยวนี้อายุแก่ไปนำบ่ฝันบ่คิวกูเลยหึงหวยหงุดหงิดกูก็อยากได้คือกันมันน่ะ
เออเนาะ เออ แล้วก็ว่าย้ายแล้วคนหนึ่งถึงสูงวัน
เออฝันเล่นๆก็ถูกแหม
ไม่อันเดียว
จั่งใดจั่งเป็นไปทั่วบ่ความฝัน กูฝันว่ามันขอบสาวไงตั้งอ่างได้เลิกเลิกจักกูไปหยังไปพ้อปลาเขาตากไว้ผู้ฝายเขาผู้หนองอ้อมอยู่ปลาไปแล้วตากปลาเขาไว้นี่คือว่ามีผู้เอานอนก็เลยวางสิก็เลยไปเก็บเอา
ฟังวิทยุเออฟังโทรศัพท์
เก็บเอาได้หลายหลายเด้อหำ
มันโทรศัพท์ก็มีตั้งแต่เจ็ดกับห้าอิหยัง
มันก็ปลาขาวเขา เขาแพร่ไว้ เขาแพร่ไว้ตากไว้เป็นเอเล่กับปลาขาวมากูก็เก็บทอดทอดทอดไปใส่ตานั่นล่ะกูก็ฝันอยู่แค่นั้นล่ะ
อืม อืมปลาขาวตากอยู่คู่สา
เออคู่สาจักว่าหน้าผู้ใดเหรอเป็นคือหน้าคนสานั่นล่ะ
อืม อืม อย่าไปหลวงไปได้เก็บเอาเลย
เออบ่รู้ว่าเขาบ่เอา ก
เก็บูใส่ตา
ก็เลยไปเอาแค่นั้นกูฝันฝันหลายอยู่กูจื่อบ่ได้
เด้
ฝันสุ
ฝันหลายข้อหลายแนวอยู่
ฝันหลายข้อ
คันแม่นกูความฝันดีคือแต่เก่านี่ติกูสิถูกอยู่อยู่เลข
อืม แม่นเด้อแล้วฟัดเก็บปลากับแม่นก็ดีอยู่
เออปลาก็สิแม่นมือห้ามือแปดติ
อืม
ห้าแปดแปดห้าก็ได้เด้
ยายยายตีไหนยายตีตัวยายซื้อแล้ว
บ่ตี กูก็ซื้อตัวละ10บาทล่ะ 8558 ไปเลย
ตัวได้ยายตัวซื้อไว้
มันสิแปดห้าห้าแปด
แปดห้าแปดห้าแปดเนาะ
เออเออกับเจ็ดเจ็ดแปดล่ะเจ็ดแปดล่ะมันสิออกกันมา
โอ้ แปดห้าห้าแปดเอาเจ็ดแปดเนาะ
เออ อืม
อืมมันแห้งไว้แล้วเป็นปลาแดดเดียว
เป็นปลาแดดเดียวไปพ้ออยู่สานี่
เอออืมปลาแพร่เนาะ
เออ
หากระสุนซะ
เออศึกษาก็ศูนย์
เออจ้ะ
ศูนย์แปดศูนย์หยังไปซั้นล่ะเนาะ
อืมมันก็เป็นปลาตายเนาะคนอื่นเลยเนาะ
เออ สาก็เป็นศูนย์นี่มันก็คิดไปซั้นล่ะห่ามันออก
อืม อืม
ออกมันบ่แน่นอนดอก
คืออยู่ยายเอาเข้าไปยายฟันเห็นพอกับแม่คนน้ำเตี๋ย
เออพะยิอำพะยิบัวก็มีมานำกันมีแต่คนตายมาเล่นนำกัน
งวดเนี่ย
เอองวดนี้มึงเลยผู้ใดล่ะว่ามึงเลยว่าเลขบ้านมึง108ว่าโอ้
หนึ่งศูนย์สอง
หนึ่งศูนย์สอง
102
เออ
เออนั่นล่ะ
มันฝันเกี่ยวหลายคนเลย
พอยายว่าฝันเห็นพอกับแม่ผมตาเขาเลยเนาะ
เออตักเขากูสิไปหาเอา
อืม
เพิ่นเลยว่าเจ้าสิเอาหลายปานใดล่ะน้าซั้นพะอำว่า โอ๊ยบ่เอาหลายดอกซั่นเอามาตามมามาตักเอา
มันบ่เอาดอกตา
กูเลยมาคาดไปหาเอาเวียงละเครื่องกับตาแค่นั้นล่ะมาคาดอีกทีเป็นหนึ่งคือจั่งใด
อืม โอ้ได้เข่าน้ำพยายามไม่บ่อยู่
ไล่เขาเพิ่นเอามาให้เครื่องกับตาหมดทุกตา
สองตาได้อันละเครื่อง
เออเลยหาบเอาตีเป็นหาบมันสิเป็นหกห้าห้าหกคือจั่งใดนี่
อืมเนาะเดี๋ยวหาบนี่เนาะ
หาบไหม
อืมหาบเข้า
เออแค่นั้นล่ะกูฝันเกี่ยวเห็นแต่คนตายกูเลยว่ากูฝันว่าคิวกูเลยบ่อยากเว้าผู้ใดฟัง
อืม
คันมึงบ่มาคุมกูก็เลยสิบ่คิดพ้อซ้ำกูเฉยเมยแล้วแต่ปีงวดนี้กูยังบ่ทันซื้ออยู่แต่เก่ากูได้หลายใบแล้วเด้
เออ เด้ เด้แม่นเด้อ
กูว่ากูบ่มันนำเลขแล้ว
เด้
อือ
เพิ่นมาหาน้ำเด้แล้วแต่คำแม่นเพิ่นสิเป็นเลขบ้านมารวยเหรอว่าเลขที่102
จักคือสิเป็นเลขบ้านมันหาบแม่เนาะก็สิเป็นหาบแม่หรือสิเป็นหกห้าหกไปจั่งซั้น
เด้ 656ว่ะ
กูก็คิดว่าอยู่มันเป็นหาบเด้เราก็หาบจั่งซี้เนาะนี่ก็กะตานี่ก็กะตาทางหลังทางหน้านี่มันเลขมันสิหาบกันจั่งใด
อืม อืม อืม
หาบ
หาเงินนำแม่ตุ้ย
เลขหาบสิเอาตัวใดใส่
แล้วหาบ หาบ หาบหยังยาย หาบข้าวบ่
กับข้าว
หาบข้าวเปียกนี่ล่ะ
หาบ
เก้าเข้าก็เก้า
ข้าวบักรวยหลายหลายเต็มเหล้าเลี้ยงเอ้อ
ติ โอ้
อืมมันเป็นเลขข่อยที่รถที่หนึ่งเด้อ
เฮ้ออยู่ ตักทางยาวยาวลง
อืม มันสิถูกรางวัลที่หนึ่ง
ว่าสิเอาเต็มก็บ่เอาดอก
ข้าวหลาย
อ่า
ข้าวอยู่ในเล้าบ่หลายคัก
เออ ข้าวนี่เหล้าเลี้ยงเอ้อเฮ้ออยู่เพิ่นตักลงมาให้แม่ใหญ่
แต่แต่ว่าความจริงได้หลายบ่
อืมบ่แล้วปีนี้เขาหน่อย
ข้าวน้อยเลยไป
เออ ข้าวน้อยแต่ว่าฝันว่าหลายคักเดะ
เออผู้แปลว่าเขาหลายไปยืนข้อเบิ่งป๊าดเขามันจั่งใดสิกินหมดว่าซั้นยืนข้อเบิ่งนำพยายาม
อืมพยายามก็อายุ87ปีตัวกับยายเด้อเนี่ย
ตรงกับยายนี่เด้78
เออ
87ปี
อืม
พยายามมีบัวกับ77
78 ยายนี่
เจ็ดตัว
อืมมีบัว77เด้ขางลงเรา
อืม
อืมนั่นล่ะก็ซื้อเบิ่งเจ็ดเจ็ดตัว
77 77 กับ87
เจ็ดเจ็ดศูนย์ก็ได้
อืม
ซื้อลองเบิ่ง
770
นั่นล่ะ
ภาพบ่
หาบนี่ล่ะมันตีเป็นหาบมันสิเป็นจั่งใดพะยี่บัวตีเป็นหาบบ่
เฮ็ดตีซอยได้ไหม
เป็นหาเป็นหกคนละหาเป็น
เนาะ ก็ซื้อเบิ่งแล้วหกห้าห้าหก
เอ่อ หกห้าหกเนาะหกห้าหกเนาะ
หาบ
แล้วก็จะตีเอา
เออหก ห้าหกเนาะ
แต่ตีในน้ำมันก็วางสั่น
เนาะในนำก็ว่าซั้น
อืม เอาหาบเข่าเนาะ
หาบข้าวเปียก
เออแต่ว่าพอบ่รวยแปดสิบเจ็ดปี
เออ
แม่อายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
อืม
อืม
นั่นล่ะหาอยู่วนอยู่แถวนี้ล่ะเลข
วนตัวนี้เนาะอ๋อ
เออ บ่ฝันหลายโพดมันจื่อบ่ได้
เชื่อได้
เออ
เอาเด้อพี่น้องเนาะ
พอ ความฝันเนาะ
อืมยายฝันว่าอันคนตาเขา
ฝันหลายจื่อบ่ได้
เป็นปลาขาวเต็มคูหนองสาอยู่
เออนึกว่าปลามาแต่ไส
แค่ไว้ เป็นปลาแดดเดียวยายได้เก็บเอาหอบเอาหอบเอาใส่กระตา
บ่มีผู้เอาช่วยไหม
ครับยายได้ตีแปดหาเจ็ดหาเนาะ
เออ
แล้วเป็นแปดหาเจ็ดแปด
หกห้าหก
อืม
อืม
ว่าบ้านเลขที่เขาได้ว่าไม่ตุ้ย
หนึ่งศูนย์สอง
เออ
หนึ่งสอง
อ่าเบากันเลยเนาะมีหลายตัวเนาะ
ค่ะ
มันบ่หลาย
เพิ่นมักกับซื้อได้บัตรที่มาร้อยหนึ่งศูนย์สองเด้อนะครับหมู่สาม
อืม
เนาะย้ายไปหาเขาอยู่บ้านนะพอก็ไปเอาผมตักให้นะครับเดี๋ยวอันหาบรักเครื่องกระตา
อืม
เออนะครับก็ตีหกห้าหก
มันก็แค่นั้นล่ะ
พี่น้องเคยเห็นต่างกันลองตีคอมเมนต์เข้ามาซอยกันเด้อนะครับ
อืม
เอาเรื่องกับตีบ่เก่งดอกก็นั่งขึ้นอยู่เนี่ย
ขอให้ถึงในท้อใช้ปีใหม่นี่สะพอได้เงินใช้ปีใหม่ก็ยังดีได้หน่อยบ่หลายสิได้
เออ ครับผม เอารักกันไม่ได้เนาะย่าเนาะ
เออ
นั่นนี่ก็พอมีแห้งใจเลยถือว่ากระไดเงินเลขเนี่ย
กูก็อยากให้มึงถือคือกัน กูก็อยากถือนำมึงคือกัน
อืมอืม
ถูกเท่าใดมันก็ดีใจเนาะ
เออ
ครับ
เงินเด็ก
ถือน้อยถือหลายก็ดีเด้ ดวงเรามันลงอะแหมหำ
เออ
มันเฒ่าแล้วมันก็สิลงไปนำอายุตัวอายุเออ
อืมแต่ว่ายากกับว่ายากนี่นะถือเลขดีเนาะ
บ่ได้ยายผู้เฒ่าฝันแม่นอยู่เดะแต่เก่า
อืมนี่เป็นบ้านมารวยสิลงหลายดอกสองทุนเนาะแล้วเขาอยู่บ้านเนาะเขาเต็มเฮียนเต็มซ่านเนาะเขาเต็มเล่าเนาะ
เอาคือซื้อ เขาเต็มล้อเลยจังไดจังกล้าไปเขาเต็ม
เออสองศูนย์ได้ไหมเจ๊เอ้า
สองศูนย์ใส่ติ
มือกึกเต็มคืออยู่
เออใส่รถไอ้บ่ใส่ใส่ดอกมันเขาอยู่เฮียนไหม
ฝันว่าไปตักข้าวติ
อืม
เออเจ๊เพี้ยนใช่ไหมว่าเอาก็สิวางเลยเลย
เออเขายังไปหล่นคือหล่นแองคัก
จ้ะ เออเขาก็สิว่าขี้ไล่โพดบ่บอกเลขบ้านไว้ก็
เออเด็กบ้านคือว่ามีน้ำแน่ว่าติ
เออเอาเด้อนะครับเลขบ้านมารวยที่ย้ายไปเอาเขาเด้อนะครับ
อืม
บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สองนะครับบ่ได้มักศูนย์สองบ่ได้มักหนึ่งศูนย์เนี่ยก็ตัดเอารถ
ไปตัดเอาเนาะ
เออมันสิหลายตัว
เขียนแต่สามตัวให้ซื่อ
อืมเลขบ้านเนาะ
หนึ่งศูนย์สอง
หมู่สามเด้อนะครับ อืมอันนี้หาบเขาอืม
เขาบอกไว้อุบาทงามแมวก็สิมาเอาแมวนำเขาอยู่ดอกมันว่าไว้
เออเจ้ นั่นไปยาย
งามแท้
นะวันนี้ก็หลายหลายโฮมมีน้ำหมอรวยเด้อวันนี้
วันนี้มันโฮมน้ำสูล่ะ
ในโฮม
เออเรียกมาฝัดเกี่ยวกับเฮียนหมอรวยแท้
สู
อืมอืมยาย
สิว่าหมานอยู่
เขาบ่อยู่
ไม่มีคนฝัน
บ่เหรอ
เขาว่าได้ติ
เกี่ยว ฮะ
เขาอีปูเขาว่าฝันติ
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ฝัน
เพิ่นได้ฝันว่านะเอาสรุปว่าย้ายฝันนะครับว่าได้เก็บปลา
เออ
ขาวแพนะครับ ตากแดดเดียวอยู่คู่สาบักหลายเลยนะครับยายเก็บเอาเกี่ยวใส่กระตาเนาะ
มันก็สา สาก็สิเป็นศูนย์อยู่เนาะ
เออยายได้ตีแปด
ค่ะ
ห้าศูนย์
ห้าเจ็ดแปดนะครับ ส่วนเราฝันอีกฝันหนึ่งก็คือฝันเห็นพอหมารวยกับแม่หมารวยเอ่อตาเขาใส่เหล้าให้เพิ่นนะครับ
ค่ะ
ตาเขาอยู่ในเหล้าให้เพิ่นเขาหลายหลายสั่นให้ยาย
เขาเขา
ย่าเขาอันนี้ก็ตามมาหาเอา
เออ
เลยใส่อันละเครื่อง
เออ
เนาะที่หกห้าหกเนาะไปตีเนาะบ้านเลขที่มารวยก็หนึ่งศูนย์สองหมู่สามเด้อนะครับ
เขา
แม่มารวยเจ็ดสิบเจ็ดปีพ่อมารวยเนี่ยอายุแปดสิบเจ็ดปีตรงกับเลขยายฝันเนาะ
ค่ะ แปด แปด แปดสิบเจ็ดบ่
เออนะครับขอให้โชคดีไม่ใช่ครับความฝันของคุณยายเด้อนะครับขอบคุณหลายๆที่ยังฝันในทางของหลานเด้อครับสวัสดีครับ
มันโชคมันมันสาธุ
ค่ะสวัสดีค่ะ